สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากแม่น้ำหนึ่งมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า แม่น้ำหนึ่ง จุดธูปเลขปู่ได้เลข แปด เจ็ด สาม สามารถตัดเล่นสองตัวได้เลข แปด เจ็ด แปด สาม และ เจ็ด สาม ครับ ส่วนใครจะกลับเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับ จะได้เลข แปด หนึ่ง สาม ตัดเล่นสองตัว แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ